เราจะมาเก็บผลไม้อะไร ผลไม้เชอรี่แล้วกันนะ
บักหวดข่า
มะเขือขาเชอรี่
เอาลองชิมดูสิ
แล้วมันก็น่าจะไม่เลยจริงๆนะ ไม่ชอบอะ
ชิมดูสิ
เหมือนอร่อยอยู่นะ
อร่อยเก็บสิ
ขอชิมอันนี้บ้าง
ต้องลูกดำๆมันถึงจะสุกอันนั้นไม่สุกไม่ต้องกิน
กัดไม่ได้เลย
ไม่ได้เอาลูกดำ
จะเก็บมาให้หมดเลย
เอาลูกดำ
ไม่มีถุงเลยนะครับ
ๆนี่ก็เด็ดเด็ดตรงเนี้ย
ไม่มีถุงเลยนะครับ
เด็ดเหมือนลำไยนะ
หาถุงก่อนไหม วันนี้มีถุงไหมอ่ะ ไม่โดนัทหาถุงมาให้หน่อย เอามาเลยถุงอะไรก็ได้ เดี๋ยวไปเอาก่อนนะเดี๋ยว รองเท้าหลุดเดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวผมไปเอาถุงก่อน ไม่ได้ เอาไม่ได้มันมีนี่
มันอร่อยไหมน้อง
ก็อร่อยอยู่นะ
หวานไหม
หวานอยู่มั้ง
ไม่เคยไม่กินแล้วเหรอ
กินไปสองอัน เอาไม่ได้
อืม
บ้าดิงแล้วน้องจะเอา ทำไมครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับมาเป็นพวงมาลัยเลย ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ ดึงให้หน่อยครับคุณพ่อ ดูให้หน่อย
นี่
น้อง ดึงมาให้หน่อยเลยแล้วพวงใหญ่ๆเลยอ่ะ ไปดึงให้หน่อยพวงใหญ่ๆอ่ะพวงใหญ่ๆ
ไหนไม่มี